Oversleep sleep over สองคำนี้ความหมายต่างกันเลยนะคะ อย่าเอาไปใช้สลับกันค่ะ เริ่มจากคำว่า oversleep กันก่อน oversleep แปลว่านอนตื่นสาย นอนเกินเวลาที่เราตั้งใจเอาไว้นะคะ เรานิยมใช้คำนี้ในรูปกริยาช่องสอง overslept ทำไมถึงใช้ในรูปกริยาช่องสอง เพราะเราเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้เพื่อนฟังว่าเรานอนตื่นสายในอดีต ตอนนี้เราตื่นมาแล้วนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น I missed the meeting because I overslept this morning. I missed the meeting ฉันพลาดการประชุม because I overslept this morning เพราะว่าเมื่อเช้านี้ฉันนอนตื่นสายนั่นเอง คำที่สองก็คือ sleep over มีความหมายว่าไปนอนค้างคืนบ้านของคนอื่นค่ะ เช่น เราจะขอเพื่อนว่าเออคืนนี้ฉันขอนอนค้างคืนที่บ้านของคุณได้ไหม เราก็จะพูดว่า Can I sleep over at your house tonight? Sleep over at แล้วตามด้วยสถานที่ Can I sleep over at your house tonight? และถ้าเกิดเราเปลี่ยนคำนี้เป็นกริยาช่องสองก็จะได้ slept over นั่นเอง เช่น Last night I slept over at my friend's house. เมื่อคืนฉันนอนค้างคืนที่บ้านของเพื่อน Last night I slept over at my friend's house. สรุปนะคะ oversleep นอนตื่นสาย sleep over นอนค้างคืนที่บ้านของคนอื่น มาทดสอบความเข้าใจกันที่โจทย์นี้ค่ะ I blank this morning and missed my flight. ในช่องว่างเฟยจะเติมคำว่า slept over หรือว่า overslept ดีคะ คอมเมนต์มาบอกกันหน่อย